สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มทุยทุยนะคะ วันนี้พวกเราขอแนะนำ ReadyCheck Assistant พี เอ็ม Requirement Management System ซึ่งเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อช่วย Project Manager และทีมนักพัฒนาในการจัดการความต้องการของลูกค้าอย่างเป็นระบบค่ะ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Demo นะครับ ซึ่งเราจะอธิบายทั้งหมด สาม role ด้วยกัน ได้แก่ Manager Customer หรือว่าลูกค้านะครับ แล้วก็ พี เอ็ม หรือว่า Project Manager นั่นเองครับ เริ่มแรกครับ เราจะเข้ามาที่ list ก่อน แล้วก็เลือก list ที่เราเก็บข้อมูลไว้ที่เป็น structure นะครับ ซึ่งใน list นี้นะครับ ก็จะมีไว้สำหรับ Manager โดยเฉพาะนะครับ ใน list นี้เราจะเห็นว่าโปรเจกต์เนี่ยคืออะไร detail เป็นยังไง แล้วก็ลูกค้าเป็นใคร assign ให้ พี เอ็ม คนไหน แล้วก็จะเห็นว่าวันที่เนี่ยครับสร้างขึ้นเมื่อไหร่ใน list นี้ แล้วก็ modify เมื่อไหร่ ก็จะมีสถานะว่า พี เอ็ม เนี่ย approve โปรเจกต์นี้หรือยัง แล้วก็จะเห็นว่า requirement หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยที่ พี เอ็ม เป็นคนกรอกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็จะเห็นหมดเลย แล้วก็จะมีในสถานะว่าลูกค้าเนี่ยครับถูก approve โปรเจกต์นี้หรือยัง และในนี้ก็จะมีว่า assign ให้ทีมอะไรบ้างในโปรเจกต์นั้นๆ ก็จะ assume ว่าในบริษัทเนี่ยเรามี data analyst ยู เอ็กซ์ ยู ไอ System Engineer Network Engineer คิว เอ แล้วก็ Software Engineer ครับ แล้วก็จะมีสถานะ Developing ให้ด้วยว่าโปรเจกต์นี้กำลังถูกพัฒนาอยู่ ในส่วนนี้ก็จะเป็นว่าทีมไหนเนี่ยครับเสร็จแล้วบ้าง อย่างเช่นในโปรเจกต์นี้ก็จะเป็น Software Engineer เนี่ยเสร็จแล้ว ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เสร็จแล้วนะประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีครับก็จะเป็นสถานะ complete ว่าโปรเจกต์เนี่ยครับเสร็จเสร็จ ซึ่งในการที่จะ assign ให้ พี เอ็ม เนี่ยครับตัว Manager เนี่ยครับที่รับโปรเจกต์มาจากลูกค้าก็จะต้องกด add new item อ่าทีนี้ก็จะทำการกรอกว่าโปรเจกต์เนี่ยคืออะไร detail เป็นยังไง Customer คือใคร แล้วก็ assign to พี เอ็ม คนไหน ซึ่ง Customer กับ assign to พี เอ็ม เนี่ยครับไอ้ที่เราจะให้เป็นคนเดียวกัน เพื่อที่จะแสดงเมลเลย แล้วเดี๋ยวจะแปะใบมาให้ครับว่าเมลอันนี้ของ Customer หรือว่า พี เอ็ม นะครับอ่าเมื่อทำการกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการรอเมลสักครู่นะครับ อ่านี้ก็จะเป็นเมลของที่ทาง Manager เนี่ยครับ assign ให้กับ พี เอ็ม นะครับ ก็จะมีเขียนว่า new project for you assign ให้ใคร แล้วก็ชื่อโปรเจกต์เป็นยังไง detail เป็นยังไงครับ แล้วก็ถูก create เมื่อวันไหน เพื่อให้ พี เอ็ม รู้นะครับ แล้วสมมติว่าเรา approve นะครับ ก็จะมีช่องให้คอมเมนต์หรือว่าทำการ reject เราก็สามารถ reject ได้ว่าเราไม่รับโปรเจกต์นี้เพราะอะไรนะครับ และในที่นี้เราจะสมมติว่า approve ไปเพื่อจะดำเนินการต่อนะครับ ก็กดว่ารับครับ แล้วก็ทำการกด submit นะครับ ทีนี้ก็จะมีเมลแจ้งเตือนกลับไปที่ตัว Manager นะครับ ว่าตัว พี เอ็ม เนี่ยครับ approve แล้วนะ แล้วก็จะมีคอมเมนต์มาให้ครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นของ พี เอ็ม แล้วครับ ที่จะต้องเข้าไปเช็คในระบบว่าโปรเจกต์นี้ถูก add เข้ามา ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ พี เอ็ม นะครับ ซึ่งตัว พี เอ็ม ก็ต้องเข้ามาหน้า Power App ครับ เพื่อที่จะเช็คโปรเจกต์ต่างๆ แล้วก็กด Login ครับ ตัว Login ตัวนี้จะตรวจจับเมลอัตโนมัติจาก สามหกห้า Office นะครับ เมื่อเรากดมาหน้า Project List แล้วเนี่ย ก็จะเห็นโปรเจกต์ของเราเองทั้งหมดของ พี เอ็ม คนนั้นๆ เมื่อกี้ที่เรา add เข้ามาก็คือ ซี เอช หก ใช่ไหมครับ ก็กดที่ Project Detail และจะมี สาม ปุ่มด้วยกันครับ คือ Check Project Scope Assign to a Team แล้วก็ Check Team Project ครับแรกเนี่ยเราจะต้องกด Check Project Scope ก่อนครับ เพื่อที่จะ requirement ให้ลูกค้าครับอ่าสมมติว่านี้จะเป็น requirement ทั้งหมดที่เราจะ add ให้ลูกค้านะครับ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะกด send ครับ ตัวเมลเนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปที่ทางลูกค้าเลยว่าเราเนี่ยเราต้องการ requirement แบบไหนบ้าง อ่าเมื่อเมลแจ้งเตือนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่งลูกค้าที่เข้าเข้ามาแล้วทางลูกค้าเนี่ยก็จะเห็นว่า requirement เนี่ยที่เราต้องการเนี่ยครับมีอะไรบ้างว่า ทางบริษัทเนี่ยของลูกค้าครับพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อม ก็ให้กด approve เข้ามา หรือว่า ติดขัดส่วนไหน ก็ให้กด reject เข้ามาครับ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยว่า เรายังไม่พร้อมส่วนนี้นะ ยังไม่พร้อมข้อนี้นะ หรือว่าอยากเพิ่มเติมอะไรก็สามารถ add comment มาได้ครับ ในที่นี้เราจะ approve ไปครับว่าพร้อม อ่าทีนี้ก็จะมีเมลที่แจ้งเตือนกลับมาให้ พี เอ็ม นะครับ ว่าลูกค้าอ่าพร้อมแล้ว approve แล้วนะครับ ในส่วนต่อมาเมื่อโปรเจกต์พร้อมแล้วเนี่ยครับ ตัว พี เอ็ม เนี่ยครับก็จะเข้าไปที่ assign to a team เพื่อ assign ให้กับ ทีม บริษัทของเรา อย่างเช่น จากนั้นก็กด finish ครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็จะขึ้นสู่สถานะ developing เรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีเมลแจ้งเตือนว่า ตัวเราเนี่ยครับ assign ให้ทีม complete แล้วนะ สำหรับ manager ที่อยากรู้ว่ายังไงก็สามารถดูใน list ครับ ตัวนี้ก็จะอัปเดตเรียบร้อยว่าเป็นแบบ real time เลย เอาสถานะ ซี เอช หก เนี่ยครับไปถึงไหน ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกให้ ต่อมาเมื่อเรา assign เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่เช็คทีมโปรเจกต์ว่า ทีมไหนเนี่ยครับเสร็จแล้วบ้าง ซึ่งในที่นี้เราก็จะแสดงเฉพาะทีมที่เรา assign ไปนะครับ เช่น Data Analyst เมื่อเราเสร็จแล้วเรากด ว่าเป็น complete แล้ว Network Engineer complete แล้ว ก็ติ๊กเป็นสีเขียวครับ แต่ในที่นี้ถ้าเกิดยังไม่เสร็จหมดอย่าเพิ่งกด finish นะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นสถานะ complete สมมติว่าเสร็จหมดแล้วนะครับ เมื่อเรารีสถานะตรงนี้ก็จะกลายเป็น complete โดยเรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีเมลแจ้งเตือนกลับมาหาตัว Manager ว่าโปรเจกต์เนี่ย complete แล้วครับ แล้วก็ให้คุยกับลูกค้าต่อเองได้เลย ในส่วนของ Manager ก็จะมีแดชบอร์ดมาให้ด้วยครับว่า ใครทำอะไรถึงไหน แล้วก็มีตารางแสดงสถานะเป็นสีด้วยว่า แต่ละโปรเจกต์เนี่ยครับ ถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เพื่อให้ง่ายต่อการดูแล้วก็การ พิจารณาการตัดสินใจของ Manager ครับ ในที่นี้ก็จะมีฟิลเตอร์มาให้ด้วยว่าอยากได้ของ พี เอ็ม คนไหน เช่น ถ้าเกิดอยากได้ของนาราวิทย์ก็กดได้เลย แต่ถ้าเกิดอยากได้ของผมก็ ติ๊กของผมได้ครับ หรือถ้าเกิดจะเอาทั้งสองคนก็สามารถติ๊กได้เช่นกันครับ ใน บี ไอ นี้นะครับก็จะเห็นว่า โปรเจกต์เนี่ยเป็นโปรเจกต์ไหน detail เป็นไง Customer คือใคร แล้วก็ assign to พี เอ็ม คนไหน และ พี เอ็ม เนี่ยรับงานหรือยัง ถ้ารับแล้วก็จะขึ้นว่า พี เอ็ม เนี่ยครับรับงานแล้ว Customer approve หรือยัง ถ้าได้รับการอนุมัติแล้วก็จะได้ขึ้นว่าได้รับการอนุมัติจากลูกค้าแล้ว Develop status เป็นยังไงกำลังพัฒนาอยู่ไหม Status complete complete หรือยัง ถ้าเกิด complete แล้วก็จะขึ้นเสร็จสมบูรณ์ครับ ก็จะมี status บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยว่าอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า หรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ขอจบการ demo เพียงเท่านี้ครับ ต่อมานะครับเราจะมาดู Workflow และโค้ดที่สำคัญบางส่วนที่ใช้ในระบบนี้นะครับ ซึ่งจะเน้นการเชื่อมโยงระหว่าง Power Automate กับ Power App นะครับ ด้วยภาษา Power เอฟ เอ็กซ์ โดยจะมีตัวอย่างดังนี้ครับ ในส่วนของ Automate นะครับ เราจะต้องทำการ Create Flow ให้เสร็จก่อน โดยในโปรเจกต์นี้เราจะใช้ Flow ทั้งหมด สอง ประเภทนะครับ ได้แก่ Automate Cloud Flow ที่จะตรวจจับการทำงานแบบอัตโนมัติตามเงื่อนไขที่เรากำหนดไว้ และ Instant Cloud Flow ที่จะทำงานตามเงื่อนไขเมื่อเราเรียกใช้ Flow นั้นๆครับ Flow ที่ใช้ Automate Cloud Flow ในโปรเจกต์นี้นะครับ มีด้วยกัน หนึ่ง Flow ได้แก่ Send Email Notification to พี เอ็ม นะครับ ซึ่งจะทำการเมลหา พี เอ็ม แบบอัตโนมัติ เมื่อตัว Manager เนี่ยได้ทำการสร้างไอเทมใน SharePoint List นะครับ ส่วน Flow ที่ใช้ Instant Cloud Flow เนี่ยในโปรเจกต์นี้เราใช้ด้วยกันทั้งหมด สาม Flow ได้แก่ อาร์ พี เอ Send Email ที่จะทำการส่ง Mail Requirement ไปหาลูกค้าให้ Approve หรือ Reject ครับ ต่อไปคือ Assign ที่ไว้สำหรับแจ้งเตือนตัว พี เอ็ม เองว่าได้ Assign ให้กับคนในทีมเรียบร้อยแล้ว และสุดท้ายก็คือ Finish Team Project ครับ ที่จะเอาไว้สำหรับแจ้งเตือนหา Manager ครับว่าโปรเจกต์เนี้ย complete เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทั้งสาม Flow ที่กล่าวมาก่อนหน้าก็จะทำงานเฉพาะก็ต่อเมื่อมีการเรียกใช้ ซึ่งจะทำการเรียกใช้ผ่าน Power App เลยครับ ในส่วนของ Power App ครับ เราจะเริ่มจากการเชื่อมต่อ เอ พี ไอ กับ Power Automate ก่อน โดยให้เข้าไปที่หัวข้อ Power Automate แล้วคลิก Add Flow จากนั้นเลือก Flow ที่เราทำการสร้างไว้ครับ ซึ่งจะอยู่ในประเภท Instant Cloud Flow และกด Connect เพื่อเชื่อมต่อ เมื่อเราต้องการให้ Flow ใดทำงานเมื่อกดปุ่มในแอปแล้วเนี่ยครับ ให้คลิกที่ปุ่มนั้น แล้วไปที่หัวข้อ On Select จากนั้นใส่คำสั่ง flow name จุด run และใส่วงเล็บ argument ซึ่งจะเป็นหมายเลข ไอ ดี ที่ใช้สำหรับ trigger flow ครับ เพียงเท่านี้ครับ flow ก็จะทำงานตามเงื่อนไขที่เราได้กำหนดไว้แล้วครับ
Software Development Process ในระบบ ReadyCheck นะคะ เราได้ใช้แนวคิด Agile เพื่อจัดการกระบวนการการพัฒนา โดยแบ่งเป็นรอบการทำงานสั้นๆ หรือ Iteration เพื่อให้สามารถส่งมอบงานแก่ลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ในส่วนแรกนะคะจะเป็น Planning and Requirement Gathering เราเริ่มต้นด้วยการรวบรวมข้อกำหนดของลูกค้า ผ่านการทำงานร่วมกันระหว่าง Customer Project Manager และ Sales Engineer โดยเราจะใช้แอป ReadyCheck ช่วยในการจัดการข้อกำหนด Requirement Management และสร้างความชัดเจนในเป้าหมายของโครงการค่ะ ส่วนถัดมานะคะ Sprint Execution and Development กระบวนการการพัฒนาจะแบ่งออกเป็นรอบ sprint ซึ่งแต่ละ sprint นะคะ จะมีการส่งมอบงาน เช่น Workflow ใหม่ใน Power Automate หรือรายงานใหม่ใน Power บี ไอ โดยทีมนักพัฒนาจะอัปเดตความคืบหน้าผ่านแดชบอร์ดค่ะ ส่วนที่ สาม Review and Feedback หลังการพัฒนาของแต่ละ sprint เราจะมีการตรวจสอบงานร่วมกับลูกค้า เช่น การยืนยันว่า Workflow ทำงานได้ถูกต้องหรือไม่ เพื่อรับ feedback และปรับปรุงใน sprint รอบถัดไป สุดท้าย Delivery and Continuous Improvement หลังการ Testing และการตรวจสอบรีวิว ระบบจะถูกส่งมอบให้ลูกค้า พร้อมทั้งมีการติดตามและปรับปรุงผลในระยะยาว เพื่อให้แน่ใจว่าระบบตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ โดยเราจะมาอธิบายกระบวนการของระบบเรานะคะ เริ่มต้นจาก Customer ค่ะ ลูกค้านะคะจะส่งข้อกำหนดของโครงการมายัง Manage Department ข้อกำหนดเหล่านี้นะคะ จะถูกส่งต่อไปยัง Project Manager ผ่าน Power Automate ซึ่งช่วยลดขั้นตอนการส่งข้อมูลด้วยตนเอง ขั้นตอนนี้นะคะจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงห้า วันค่ะ สอง นะคะ ตรวจสอบและยืนยันข้อกำหนดค่ะ Project Manager ใช้ Power App เพื่อช่วยตรวจสอบข้อกำหนดต่างๆ ได้แก่ Project Scope System Requirement Customer Expectation Target และหลังจากนั้นนะคะ จะมีการยืนยันรายละเอียดโครงการแบบ On-site หลังตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชัน ReadyCheck มีการนัดหมายระหว่างลูกค้า Project Manager และ Sales Engineer เพื่อพูดคุยรายละเอียดโครงการที่ไซต์งาน หลังจากการตรวจสอบและพูดคุย จะยืนยันข้อกำหนดผ่านระบบแอป ReadyCheck ค่ะ ดังนั้นจึงมาถึงส่วนการพัฒนาและติดตามผล ทีมพัฒนาเริ่มทำงานตามข้อกำหนดโดยอัปเดตความคืบหน้าผ่าน Work Update Dashboard ใน Power บี ไอ และแสดงกระบวนการการพัฒนาและความคืบหน้า ซึ่งเราก็จะสรุปผลและตรวจสอบผลลัพธ์ได้ดังนี้ โดยตัวระบบ ReadyCheck หรือ อาร์ พี เอ จะช่วยให้ Project Manager สามารถติดตามความคืบหน้าและตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดได้แบบอัตโนมัติและเรียลไทม์ผ่านแดชบอร์ดที่สร้างขึ้นจาก Power บี ไอ Workflow ที่ออกแบบใน Power Automate จะทำให้กระบวนการการรวบรวมและส่งข้อมูลระหว่างทีมงานและลูกค้าถูกต้องและรวดเร็วขึ้น ลูกค้าจะสามารถเข้าถึงข้อมูลและสถานะของโครงการที่เป็นปัจจุบันได้อย่างโปร่งใส ลดความล่าช้า และลดข้อผิดพลาดที่เกิดจาก Human Error ค่ะ
ต่อมานะครับ เราจะมาพูดในส่วนของ Software Development Process นะครับ โดยมีคอนเทนต์หลักอยู่ หก ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่ หนึ่ง Information Requirement ส่วนที่ สอง Design Specification ส่วนที่ สาม System Workflow ส่วนที่ สี่ Tools for Dev ส่วนที่ ห้า Software Testing และส่วนที่ หก เอ็ม เอ Planning ครับ
ในส่วนแรก Information Requirement จะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆ ก็คือ หนึ่ง Business Requirement สอง Function Requirement ในส่วนของ Business Requirement หรือความต้องการทางธุรกิจ เป้าหมายคือพัฒนาระบบให้หัวหน้าสามารถส่งโปรเจกต์ให้กับ พี เอ็ม ได้สะดวก และให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น Solution ที่เสนอได้แก่ Solution ที่ หนึ่ง เมื่อหัวหน้าส่งโปรเจกต์ให้กับ พี เอ็ม โดยไม่ต้องใส่ชื่อ พี เอ็ม แบบเฉพาะเจาะจง Solution ที่ สอง เมื่อมีปัญหาให้หัวหน้าแผนกกด Approve เพื่อดำเนินการโปรเจกต์ต่อ ในกรณีที่ไม่สามารถดำเนินการได้ให้กด Reject และเลือกหัวหน้าแผนกท่านอื่น Solution ที่ สาม หลัง พี เอ็ม กด Approve หรือ Reject แล้ว ระบบจะมีการแจ้งเตือนให้หัวหน้าแผนกได้รู้ถึงสถานะของโปรเจกต์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ลดความล่าช้าในการส่งโปรเจกต์จากหัวหน้าแผนกไปยัง พี เอ็ม การสื่อสารระหว่างหัวหน้าแผนกกับ พี เอ็ม ที่ชัดเจนขึ้น ติดตามสถานะโปรเจกต์แบบเรียลไทม์ ลดปัญหาการส่งงานซ้ำซ้อนหรือผิดคน ผู้จัดการสามารถตรวจสอบสภาพการทำงานของ พี เอ็ม ได้ง่ายขึ้น ในส่วนของ Function Requirement หรือกระบวนการทำงานของระบบ จะแบ่งเป็น ห้า ขั้นตอนหลักๆ ก็คือขั้นตอนที่ หนึ่ง Log on พี เอ็ม Login เข้าแอปได้โดยระบบจะยืนยันตัวตนให้อัตโนมัติ สอง งานที่ พี เอ็ม หรือคนที่ได้ พี เอ็ม ได้รับมอบหมายต้อง approve และดูรายละเอียดของโปรเจกต์เช่น ข้อมูล ไฟล์แนบ ในส่วนที่ สาม พี เอ็ม List พี เอ็ม ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมด และกดรับโปรเจกต์เพื่อเริ่มต้นงาน ขั้นตอนที่ สี่ กระจาย พี เอ็ม กระจายงานให้ทีม Dev พร้อมมอบข้อมูล และก็ไฟล์แนบที่จำเป็น ระบบจะช่วยให้รู้ว่าส่งงานครบแล้วหรือยัง ในขั้นตอนที่ ห้า Automation เมื่องาน Finish แล้ว ระบบจะเช็คว่า Pass หรือผ่านทุกเงื่อนไขไหม ถ้าครบ ระบบจะแจ้งเตือนไปยังผู้เกี่ยวข้องให้อัตโนมัติ โดยระบบติดตามงานจะมี Progress พี เอ็ม อัปเดตความคืบหน้าให้ทีม Dev และแจ้งสถานะกลับไปยัง Manager Monitor Manager สามารถดูได้ว่าโปรเจกต์ไหนทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว และแต่ในมือ พี เอ็ม ทำครบหรือยัง
Design Specification การออกแบบโครงสร้าง Database Database ใช้ SharePoint ครับ System Architecture Power Platform มีแนวคิดใกล้เคียงกับ Microservice โดยเน้นการเชื่อมต่อและแยกฟังก์ชันเป็นเครื่องมือต่างๆ เช่น Power Automate และ Power Apps ที่ทำงานร่วมกับ เอ พี ไอ ภายนอกได้ แต่ไม่ได้เป็น Microservice อย่างสมบูรณ์แบบในแง่การออกแบบระบบครับ การเลือกเทคโนโลยีที่ใช้ ซี ที ซี ไอ Security Framework ซี ที ซี ไอ ในโปรเจกต์ใช้กับ SharePoint List โดยเชื่อมต่อผ่าน SharePoint Online REST เอ พี ไอ Power Automate หรือ Power Apps เพื่ออัปเดตและจัดการข้อมูลครับ Authentication and Authorization ใช้ Azure Active Directory เป็นระบบหลักในการพิสูจน์ตัวเอง และกำหนดสิทธิ์การเข้าถึง Power Apps Power Automate และ SharePoint List ใช้ Role-Based Access Control เพื่อกำหนดสิทธิ์การใช้งานตามบทบาท เช่น ดู แก้ไข หรือสร้างข้อมูลใหม่ใน Power Platform และ SharePoint SharePoint List รับรองการกำหนดสิทธิ์ที่ละเอียด โดยสามารถจำกัดการเข้าถึงเฉพาะกลุ่มหรือผู้ใช้งานที่กำหนด Access Control for SharePoint List ใช้ Microsoft Compliance Manager เพื่อตรวจสอบและจัดการข้อกำหนดด้านความปลอดภัย เช่น จี ดี พี อาร์ เอช ไอ พี เอ เอ และมาตรฐานอื่น ๆ SharePoint Online Security มีฟีเจอร์ช่วยเพิ่มความปลอดภัย เช่น การจัดการแชร์ข้อมูลภายในองค์กร การควบคุมการเข้าถึงตามตำแหน่งงาน และการตั้งค่าความปลอดภัยตามมาตรฐานองค์กร Governance and Compliance Data Governance เน้นการปฏิบัติจัดการข้อมูลใน Power Platform และ SharePoint List ให้เป็นไปตามทั้งด้านความปลอดภัยและข้อกำหนดขององค์กร ใช้ Power Automate และ Power Apps ในการจัดการและอัปเดตข้อมูลโดยควบคุมสิทธิ์การเข้าถึง เพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหลหรือถูกใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต Data Security Data Loss Prevention Power Platform ช่วยป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลสำคัญโดยกำหนดกฎ ดี แอล พี เพื่อจำกัดไม่ให้แอปหรือโฟลว์ส่งข้อมูลไปยังแหล่งภายนอกที่ไม่ได้รับอนุญาต Encryption ข้อมูลใน Power Apps Power Automate และ SharePoint List ได้รับการเข้าถึงทั้งระหว่างส่ง และเมื่อถูกจัดเก็บ SharePoint List รับรองการเข้ารหัสข้อมูลเมื่อเก็บใน SharePoint Online Power Automate การส่งข้อมูลระหว่างโฟลว์และ SharePoint List จะถูกเข้ารหัสโดยอัตโนมัติ Audit Log Audit Trail Power Platform และ SharePoint List สามารถเก็บ Audit Log เพื่อบันทึกกิจกรรมต่าง ๆ ในระบบ เช่น การเข้าถึงข้อมูลใน SharePoint List หรือการแก้ไขข้อมูลใน Power Apps และ Power Automate ช่วยให้สามารถติดตามและตรวจสอบความถูกต้องของการใช้งานได้ Power Platform Admin Center ผู้ดูแลสามารถเข้าถึงและตรวจสอบกิจกรรมที่เกิดขึ้นใน Power Apps Power Automate และ SharePoint List ผ่านการบันทึก Audit Log ซึ่งช่วยในการตรวจสอบการใช้งานและความปลอดภัยของข้อมูลในระบบครับ
ในส่วนของ System Workflow นั้น ก่อนหน้าที่จะใช้ System Workflow นี้หรือ Pre-อาร์ พี เอ เน้นใช้คนทำงาน ข้อมูลกระจัดกระจาย ติดตามได้ยาก และก็ไม่เป็นระบบ เมื่อได้ใช้งาน System Workflow นี้หรือ Post อาร์ พี เอ เน้นใช้ระบบทำงานแทนคน ลดเวลา ลดข้อผิดพลาด เพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางของข้อมูล และก็ติดต่อกับ Customer ได้ง่ายขึ้น Tool for Development เราได้ใช้ Power App ในการสร้างแอปพลิเคชัน ใช้ได้ทั้งในคอมและในโทรศัพท์ Power Automate ใช้เขียน flow ในการทำงาน Power บี ไอ ใช้ในการคำนวณและแสดงแดชบอร์ด SharePoint List ใช้เป็น Database
แล้วก็ในส่วนของ Software Testing นะครับ มามากันที่ Test Plan นะครับ มีการจัดทำ Testing Plan ตามขั้นตอนใน Jira นะครับ โดยการเน้นการทดสอบแบบ Manual เป็นหลักนะครับ การ Manual Test ประกอบไปด้วย Test Case Creation ก็คือการเขียนชุดทดสอบสำหรับแต่ละฟีเจอร์นะครับ Test Case Execution ก็คือการรันและตรวจสอบผลลัพธ์นะครับ และ สาม ก็คือ Retest Defect นะครับ เป็นการทดสอบซ้ำเมื่อพบข้อผิดพลาดครับ ประเภทการทดสอบที่ใช้ก็จะมี Unit Test ทดสอบโดย Dev นะครับ ตั้งแต่ช่วงพัฒนา แล้วก็ System Test การทดสอบการทำงานของฟีเจอร์ในระบบนะครับ แล้วก็ End to End Test คือการทดสอบการใช้งานจริงจากมุมมองของผู้ใช้นะครับ ในส่วนของ Test Case นะครับ มีการจัดทำชุดทดสอบที่ครอบคลุมหลายประเภท เช่น เอ พี ไอ Test ทดสอบสำหรับรับส่งข้อมูลผ่าน Power Automate นะครับ ยู ไอ Test ตรวจสอบหน้าจอของ Power App ว่าปุ่มและการแสดงผลทำงานถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็ Performance Bug Rate นะครับ จดบันทึกกรณีระบบล่าช้า หรือแสดงผลผิดปกติครับ
ในส่วนต่อมานะครับ คือในส่วนของ เอ็ม เอ Planning นะครับ หรือก็คือ Maintenance and Availability Planning นะครับ ส่วนแรกก็คือการบูรณาการนะครับ หรือ Integration นะครับ เป็นการตรวจสอบว่า Power App Flow ใน Power Automate และ SharePoint List เชื่อมต่อกันอย่างถูกต้องและไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ ในการรับส่งข้อมูล ถ้ามีข้อผิดพลาดจะมีการแจ้งเตือนมาที่ Outlook ทันทีครับ เช่นถ้า Flow ทำงานผิดพลาดนะครับ ส่วนต่อมาคือการจัดการเวอร์ชันและการอัปเดตนะครับ คือการวางแผนการอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลงในระบบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดความขัดแย้งระหว่างแอปหรือ Flow ที่ใช้งานร่วมกัน ส่วนที่ สาม นะครับ การทดสอบความพร้อมใช้งานนะครับ ทดสอบการทำงานร่วมกันของ Power App Power Automate และ SharePoint List ครับ ในสภาพแวดล้อมต่างๆ เพื่อประกันความพร้อมใช้งานสูงสุดครับ
และนี่ก็จะเป็นรายชื่อสมาชิกกลุ่มของพวกเรานะครับ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชรชัย วิริยะสุทธิวงศ์ นายอมรศักดิ์ สุขแจ่ม เป็น Project Manager นายชยธร เศรษฐสถาพร เป็น Power Platform Developer นางสาวจันทการ สุภวรรณ เป็น Database Administrator นายอิทธิพลช้างจูม เป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ Designer นายกฤตตานนท์ธนงจิต เป็น คิว เอ Engineer นายนราวิทย์ ติยานุสรณ์ เป็น คิว เอ Engineer นายกันอเนก ลื่นบุญ เป็น Sales Engineer นายอาชิตพล กุมภาพันธ์ เป็น Visual Content Designer และนายพาทิตย์ ธรรมสลัน เป็น Media Content Support ครับ ครับสำหรับกลุ่มของพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ